คุณกำลังอยู่กับ ThaiFranchiseTV ดอทคอม
คือจะเป็นในส่วนของแฟรนไชส์ไมโครอิงนะคะก็คือจะอยู่บูธข้างหน้านี้เลยใช่ไหมคะ
ต้องค่ะด้านหน้าเลย
อันนี้คือจะเป็น paint ได้ทั้งเสื้อเห็นบอกว่า paint กระเบื้องได้ด้วย
ต้องค่ะ
เคสโทรศัพท์มือถือ paint หมอน paint ได้แบบเรียกได้ว่า
ครบวงจรเลยค่ะได้ทุกอย่าง
ครบวงจรเลยนะคะ
ทุกสิ่งอันที่มีพื้นผิว
ค่ะ ตรงนี้คือ
เออ
สนใจจะเพ้นหน้าเลยไหม
ในเรื่อง
จะเพ้นหน้าด้วยเพราะมีพื้นผิวด้วยครับ
จ๊ะ
paint หน้าได้ไหมคะ
เอาหน้าเอาหน้าเข้าไปในเครื่องนะครับ
เอาหน้าไปดู
มัน feel เหมือนสักไหมพี่
มันร้อนมากค่ะ
feel เหมือนสักป่ะไม่ใช่ใช่ป่ะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
เลเซอร์
อ่าเป็นหมึก sublimation ค่ะ เป็นระบบ heat transfer หมึกตัวนี้เวลาโดนความร้อนแล้วจะสามารถระเหิดเข้าไปในเนื้อวัสดุต่างๆได้
ค่ะ
อืม
ทีนี้เราเอ่อหลักๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นของพรีเมียมของชำร่วยตามเทศกาลต่างๆ
ค่ะ
หรืออย่างเงี้ยใกล้สิ้นปีแล้วบางบริษัทอยากทำแก้วเป็นรูปของตัวเองถ้าสมมติว่าไปสั่งตามโรงงานหนึ่งจะต้องมี
ค่ะ ค่ะ
volume
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ของเราไม่จำกัดจำนวน อย่างบริษัทนี้มาสั่งแก้วสักห้าใบก่อนได้ไหมแบบบริษัทเล็กๆจะแจกลูกค้าเข้ามาเลยค่ะเอาไฟล์รูปมา
ค่ะ
ผมเคยนึกออกแล้วเคยมีแฟนคลับทำให้
จริงไหมคะ
หน้าเอาหน้าเรารูปเราแล้วก็ให้ไปเพ้นใส่หมอน
ค่ะ
อะไร
ไม่มีขั้นต่
ได้ราคาก็คือจะสั่งมากสั่งน้อยก็ได้เท่ากันหมด
คือถ้ามี volume ให้ก็จะมีส่วนลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ำขอแล้วแต่
อ่า
ถูกต้องค่ะมีให้แน่นอน
ค่ะ
ครับผม
ก็ถือได้ว่าสามารถที่จะซื้อได้เป็นแบบรายชิ้นก็ได้อะอย่างสมมติว่าตอนนี้อยากจะทำให้พี่ตา
ครับ
อ่ะก็เลยไปสั่งได้เลยสองสามชิ้นก็พอใช่ไหมคะไม่ต้องไม่ต้องสั่งมาแบบโอ้โหเต็มบ้านให้พี่ตาอันหนึ่งอะไรอย่างงี้เก็บ
ได้เลย อ่าฮะ
อืม
ไว้ก็ไม่ work ใช่ไหมคะอ่ะแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยแนะนำโปรโมชั่นในงานก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
ครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังลังเลอยู่ไม่รู้ว่าจะลงทุนทำธุรกิจอะไรดีของเราเนี่ยลงทุนน้อยเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
อืม
หมื่นสามพัน เนี่ยคุณสามารถเปิดร้านสกรีนแก้วได้เลย
ได้อะไรบ้างคะหนึ่ง
ในเซ็ตเนี่ยก็จะมีเครื่องทำสำหรับทำแก้วหนึ่งชุดนะคะปรินเตอร์น้ำหมึกกระดาษแผ่นซอฟต์แวร์สำหรับที่ใช้ในการออกแบบด้วย
ครับ ครับ
หมึกชุดหนึ่งที่ให้ไปในเซ็ตเนี่ยคุณลูกค้าสามารถเอาไปสกรีนแก้วขายได้ สามพัน ใบเลยนะคะ
โอ้โห
หมึกขวดเดียวเนี่ยนะพี่
ชุดหนึ่งอะค่ะ
ชุดหนึ่งเนี่ยนะ
ชุดหนึ่ง
ใช่ค่ะทำแก้ว สามพัน ใบเลย
เท่ากับลงทุนเท่าไหร่นะคะเริ่มต้น
ชุดหนึ่งหมื่นสาม
หมื่นสาม
หมื่นสาม
หมื่นสามขาย
หมื่นสามขายได้สามพันใบ
เอาใบละห้าร้อยสมมุติ
ฮะ
สมมุติใบละห้าร้อยนี่ใบเท่าบ้านนะพี่
ค่ะ
ตีซะง่ายๆคิดอาจจะสกรีนแก้วใบละร้อยก็ได้ค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
สามพัน ใบ
อ่า
คืนทุนละ
เกินละ
เออคืนทุน
ใช่ค่ะได้กำไรเยอะละ
ใช่
แล้วของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่จำเป็นที่ต้องมีหน้าร้านค่ะ
ค่ะ
เราสามารถทำอยู่กับบ้านเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะว่างๆรับออเดอร์จากเพื่อนเลยใกล้ๆตัวก่อน
อ่
ครับ
อยากทำแก้วไหมวันเกิดใครอะไรอย่างเงี้ย
า ลงไอจี
เอ
ได้ ใช่ค่ะ ไม่ต้องมีหน้าร้าน
คือลูกค้าแค่ส่งไฟล์มาให้เราไงแค่นั้นเอง เออ ไม่ต้องติดต่อหน้าร้าน
คือมันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออวิธีการทำเป็นไงอะพี่
ต้องค่ะ อ่าง่ายๆเลยค่ะ อันดับแรกเราเลือกรูปก่อนอ่าได้รูปไหนเลือก
ครับ
ค่ะ
ปุ๊บเอารูปอันนั้นเข้าคอม แล้วก็ผ่านโปรแกรมของเราคุณอยากจะแต่งอะไร Happy Birthday Happy New Year แต่งในโปรแกรม
เอาเขียนได้ด้วยอ่า
ใช่แล้วก็ปริ้นออกมาเป็น paper ถูกไหมคะ
คือทำผ่านคอมอย่างเดียวเลย ไม่ต้องอะไรเยอะเลย
ออกมาเป็นกระดาษปุ๊บ เอากระดาษอันเนี้ยไปพันรอบแก้ว
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เข้าเครื่องโฮความร้อนสำหรับแก้วค่ะ
อืม
สามนาทีค่ะ รูปที่อยู่บนกระดาษจะซึมเข้าไปในเนื้อแก้วก็จะได้แก้วละหนึ่งใบ
แบบนี้เปลืองไฟไหมคะ
โอ้
ตัวนี้กินไฟเหมือนเตารีดหนึ่งตัวค่ะ เราเปิดทำงานต่อเนื่องอ่ะประมาณสิบชั่วโมงต่อหนึ่งวัน
ครับ
เดือนนึงเนี่ยค่าไฟประมาณหกร้อยกว่าบาทค่ะ เราก็ไปชาร์จกับค่าแก้ว
โอ้ไม่แพงครับไม่
เออไม่แพงไม่
เอา
แพง
ค่ะ
แพง น่าสนใจ
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจแล้วก็ลงทุนไม่เยอะด้วยนะคะ และเทียบกับกำไรที่จะได้มาชุดแรกเลยนะคะ ยังไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลยนะ อันนี้ถ้าขายแบบราคาเบาๆ
เริ่มต้น
ก็คือถ้าขายหมดก็กำไรแล้วอ่ะ
ถ้า
ก็กำไรใช่
ถ้าจะขายแบบพี่ตานี่ก็รวยเวอร์ไปเลยนะคะห้าร้อย
ใช่ อ่าฮะรวยเวอร์ไปเลยไม่คนได้ซื้อไปรวยเวอร์เลย
เลยว่า
พอถ้วยก็หลายบาทแล้วละมั้ง
เพ้นเป็นหน้าพี่ตาขายได้นะคะ
เออ
ได้ไหมคะคือลิขสิทธิ์ไหม
ขายได้แต่จะขายหน้าก่อนครับ ขายอ่ะเขาขายแต่ขายหน้าก่อน
ค่ะ ค่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอเหรอครับถ้างั้นทำให้ผมใบหนึ่งนะ
หรอขายได้อยู่แล้ว น่ารักนะคะ ได้เลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวติดต่อที่บูธเลยนะคะ
นะครับ
ใครสนใจอยากที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแวะไปที่บูธได้เลยอยู่ทางด้านหน้าทางด้านโน้นนั่นเองนะครับกับไมโครอิงนั่นเองอ่านะครับอยากจะสอบถามเอ๊ะทำอะไรยังไงนะครับแล้วก็รายละเอียดเชิงลึกจริงๆ สามารถที่จะไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ด้วย
ได้ค่ะคอยบริการ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นเพิ่มเติมอะไรไหมคะ พิเศษจริงๆเฉพาะในงาน
พิเศษเฉพาะในงานก็ใครจองวันนี้ก็รับไปเอารูปมาเลยค่ะ อยากจะทำแก้วทำกระเป๋าผ้าหนีบทำเสื้อทำให้ฟรีเลย ลองทำดูได้
อืม
จองในงานก็คือมาทดลองได้นะคะ
โอเค
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะวันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยบูธกิจกรรมอยู่ข้างหน้าเลยนะคะขวามือนี่เอง
นี่เลย ชัดเจน
เห็นเด่นชัดมากนะครับอ่าตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณวรารัตน์มากนะครับจากไมโครอิงนั่นเองขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลย